ครับวันนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับวันนี้มารับแม็คโคร มารับแม็คโครหน่อย กลับบ้านครับ มาทำงานอยู่แถวปตท.กาฬสินธุ์ ลอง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 ดันตัวนี้ออกมากันนะ เออลองลองดันมากันนะมันดันออกมาบ่ บ่ได้
น่าจะฟันตีนะเนี่ย
มันสีก นี่ครับเอาไอ้กรุงกีว่างท้ายกระบะจั่งซี้ครับ รถแมคโครห้าตัน วางลงแล้วมันก็กระแทก สีกขาดเบิดล่ะกรุงกี ครับเสร็จการเสร็จงานแล้วก็บัดนี้ก็สิ กลับบ้านนะครับบัดนี้ กลับบ้านรถดำก็แล่นดินอยู่ กาฬสินธุ์ฮะ อิหยังก่อ
อ๋อคือว่าคือ
ขึ้นไป โอ้ย
มีหยังนี่
ไปไปเดี๋ยวย่าไป เออนี่ครับมีโซเฟอร์เนาะ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ
หาโจร
หน้ามนหนุ่มนุ่มมนคนละหล่อ
อย่าเขามาไกลนะ
ไอ้หนุ่ม
ขาทิ้งเลย
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนมหาโจรครับ
เออ อย่าเขามาไกล
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังนี่
เฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
แม่น
เดี๋ยวไปเหี่ยวก่อนเลยครับ
เออไปเหี่ยวก่อน <laughs> เออ
จอดเหี่ยวก็เลยก็ได้
อ๋อเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำปอ ตอ ทออีกซั่นบ่
เยี่ยว
วันนี้เอาเอาจั่งใด
เอาของน้ำเนาะ
เอา
สิจอดเหี่ยวกันแล้ว
โอ้เพิ่นเพิ่นอันนี้เข้าห้องน้ำปั๊บเลย อืม เอาโอเคครับเอาส่ำนี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ